สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Honda CRV นะครับ ตัว Gen ห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ กับจอ Android ตัวใหม่ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะติดตั้งเป็นตัวจอ เจ็ด นิ้วนะครับ แต่ครั้งนี้ลูกค้า request มาเลยว่าขอเป็น สิบ นิ้วรุ่นใหม่นะครับ ก็คือตัว Octa Core นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือติดตั้งตัวจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ เราติดตั้งเข้าไป ใน Honda CRV คันนี้นะครับ อ่า work เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวจอระบบ Android ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ จะได้เรื่องของความเร็วไม่ว่าเป็น ซี พี ยู นะครับ Memory หรือว่า แรม ต่างๆนะครับ เนี่ยฮะ Android ตัวนี้เป็นเวอร์ชันหกนะครับ นะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็น แปด หัวนะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ เป็น Cortex เอ ไนน์ ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วน แรม เนี่ยมีให้ถึง สอง กิกนะครับ ส่วนความจุตัวนี้นะครับ ให้มาเพียงพอเลยนะครับ ความจุเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ กิกนะครับ ถือว่าครอบคลุมมากๆกับการใช้งานนะครับ หลักๆเลยคันนี้ติดตั้งนะครับ มันมีกล้องรอบคันนะครับ ที่เป็น สอง ดี นะครับ เราตีกล้องนะฮะ ตีไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เลี้ยวขวานะครับ ก็จะตัดมานะฝั่งขวา แล้วก็กล้องหน้าก็จะติดนะครับ แต่ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะโชว์ไปในส่วนของกล้องถอยนะครับ แล้วก็กล้องรอบคันมุมมองแบบ Bird Eye View นะครับ แล้วก็เวลาเราตีไฟนะครับ ไฟขวาขณะถอยหลังเนี่ยก็จะเห็นฝั่งขวาด้วยนะครับ ตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ขณะถอยหลังก็จะเห็นฝั่งซ้ายด้วยนะครับ อันนี้คือกล้องรอบคันแบบ สอง ดี นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ พอเรากลับปกติก็ตัดมาที่กล้องหน้า แล้วก็ในส่วนมุมมองของกล้องรอบคันนะครับ หลังจากนั้นก็จะตัดกลับมาในส่วนของระบบจอ Android นะครับ ตัวนี้ หลังจากเราแชร์อินเทอร์เน็ตแล้วเราก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ หรือว่า Google Maps รวมถึงการฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชัน JOOX ได้เลยนะครับ สามารถใช้งานคำสั่งเสียงได้นะครับสำหรับจอ Android สิบ นิ้วตัวใหม่นะครับ The Masked Singer นะครับ อ่าฮะ เดี๋ยวเราก็ไปเซตอีกทีหนึ่งนะฮะ ผมอาจจะสำเนียงไม่ได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่า work มากๆนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ นี่นะฮะ เข้าในส่วนของแอปพลิเคชัน JOOX ได้ด้วย รวมถึงคุณลูกค้าก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปต่างๆเพิ่มได้นะครับ ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความรวดเร็วนะครับ ยิ่งเน็ตเราเร็วๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจอตัวนี้นะครับ ไหลลื่นมากๆนะครับ แตะเป็นมาแตะเป็นมาเลยนะครับ ความรวดเร็ว แล้วก็การเล่นหนังพวกไฟล์ Full เอช ดี นะครับ รวมถึงนะครับ นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ work เลยนะครับ เนี่ยฮะ back ออกมานะครับ ปุ๊บ ไปใช้งานในส่วนของ ระบบอื่นๆได้นะครับ ฟังเพลงไปใช้แผนที่นำทาง Google Map ไปนะครับ เนี่ยฮะ work เลยนะฮะจะพิมพ์ก็ได้หรือว่าใช้งานในส่วนของคำสั่งเสียงก็ได้นะครับ ตรงส่วนนี้อ่า นะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในรถ Honda รุ่นนี้นะครับ Honda CRV นะครับ กับจอระบบ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับที่จะติดตั้งจอที่เป็น เจ็ด นิ้ว Android หรือว่า สิบ นิ้ว Android นะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับสำหรับวันนี้ผมคงลาพี่ๆแฟนเพจไปแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ